เวลาใดที่เหมาะกับการใส่ปุ๋ยให้ทุเรียนว่าติพี่น้อง ก็คือเวลาที่เพิ่นกำลังปลงยอดนี่แหละค่ะพี่น้องคือตอนที่เพิ่นปลงยอดนี่เพิ่นต้องการ สารอาหารที่จะมา หล่อเลี้ยงนะคะลำต้นเพิ่นกิ่งใบเพิ่นนะคะพี่น้องเบิ่ง กำลังแตกยอดได้งามเลยมื้อนี้เฮาเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะเนี่ย แมลงรบกวนโตบุ้งนะคะเพิ่นจะกัดกินใบของทุเรียนยอดของทุเรียนนะคะพี่น้อง นี่กำลังปลงยอดเลยนะคะ นี่คือ ช่วงที่เพิ่นต้องการ สารอาหารบ่ว่าจะเป็น ทางใบหรือว่าทางดินนะคะเราสามารถใส่ได้ก็คือหน้าตอนที่เพิ่นกำลังปลงยอดนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นช่วงที่เพิ่น ต้องการเลยนะคะ นี่ต้นทุเรียนเราปลูกได้2 เดือนแล้วค่ะนี่ กำลังปลงยอดได้สวยเลยนะคะเป็นกิ่งข้างนะคะพี่น้อง